ช่วงอร่อยติดปากครับจะพาไปกินขนมจีนที่ไม่ธรรมดานะฮะ
เออ ยังไง
ขนมจีนที่ว่านี้เป็นขนมจีนต้มยำน้ำข้นทะเลหรือว่าทะเลน้ำข้น
โอ้โฮ เออ ไม่เคยได้ยินนะ
รวมไปถึงต้มยำหมูสับด้วยนะฮะรสชาติเด็ดมากไปกันเลยฮะ นี่นะครับพาคุณผู้ชมฮะไปที่ร้านคนมีเส้นขนมจีนติดหล่มเก่านะฮะริมถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหลักกิโลเมตรที่สองสี่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับมีลูกค้าครับแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายครับเพราะว่าติดอกติดใจครับในเมนูขนมจีนน้ำยาเส้นสดสูตรเด็ดครับที่มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำยาสูตรเข้มข้นน้ำยาป่าน้ำพริกสูตรโบราณแปดสิบปีและที่พิเศษไปกว่านั้นครับทางร้านคิดค้นนี่เมนูพิเศษฮะขนมจีนต้มยำหมูสับและขนมจีนต้มยำน้ำข้นทะเลเป็นไงน้องเอ๋ย
โอ้โฮ แค่สีสันนี่นะ
เพิ่มความเข้มข้นอ่าและก็จัดจ้านนะฮะลองชิมแล้วหลายคนติดอกติดใจต้องกลับมาชิมใหม่นะฮะเบิ้ลสองถ้วยก็มีเหมือนกันนะครับเจ้าของร้านครับชื่อว่าคุณณัฐกิจ
อืม เออ
ชอบทานขนมจีนกันแล้วก็รู้สึกว่า
ครับบอกว่าเดิมทีเนี่ย ตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจรับทำซุ้มไม้เฟอร์นิเจอร์และก็บ้านน็อกดาวน์ฮะ
เรา คนพิษณุโลกเนี่ยต้องมีความภูมิใจไปถึงหล่มเก่า
ค่ะ
แล้วก็ชอบทานขนมจีนเป็นชีวิตจิตใจฮะ
อื
เวลาอยากทานเนี่ยร้านอร่อยร้านดังเนี่ยมันอยู่เพชรบูรณ์น้องเอ๋ยต้องนั่งรถข้ามจังหวัดไงเออก็เลยว่าน่าจะเปิดร้านขนมจีนเป็นทางเลือกให้กับคนพิษณุโลกครับ
ม มันไกลใช่ไหม? อ๋อ
เพราะทราบมาว่าเนี่ยก็คนก็หาทานขนมจีนเส้นสดเนี่ยมันยากเหมือนกันนะป่กติมันก็ใส่สารกันบูดใช่ไหมน้องเอ๋ยเออนี่
อา ใช อาเป็นแป้งหมัก เป็นอะไรอย่างงี้
นี่ทำแบบทำเองปรุงกับมือนะครับแล้วก็เลยปรับปรุงพื้นที่หน้าร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นร้านขายขนมจีนครับพี่น้องในครอบครัวก็มาช่วยกันทำนะฮะแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า บาทหรือว่าจะเลือกทานขนมจีนชุดใหญ่ฮะมีสามน้ำยาก็คือหนึ่งน้ำพริกน้ำยาสองน้ำยาป่าสามก็แกงเขียวหวานอันนี้ขายในราคาชุดละแปดสิบเก้าบาทนะฮะ
โอ้โฮ ถูกมากอะ
มื้อเที่ยงแบบนี้ใครยังไม่มีเมนูทานเนี่ยฮะแนะนำเลยฮะร้านคนมีเส้นขนมจีนติดหล่มเก่านะฮะ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับเปิดเก้าโมงปิดสี่โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์แรกและวันจันทร์กลางเดือนนะฮะไปไม่ถูกไม่เป็นไรครับโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด แปด สอง หกนะฮะ
โอ้โฮ อา ใครสนใจสายขนมจีนต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับ